สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ อันหายใจบ่ออกนอนอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์มีแอร์แล้วก็มีพัดลม สองตัว บ่ได้ออกไปใส่มาใส่เพราะว่าหลบโควิดเขากำลังจะล้างแอร์ เพราะว่าหายใจบ่ออกเหม็นน้ำอับอากาศนะแต่ว่าอุปกรณ์อย่าลืมนะครับผ้าปิดจมูก ใส่เข้าไป วันนี้เขาก็มาสำรวจแอร์ว่าหมองใดมัน เมืองพี่น้องเอ้ย ฝุ่นคักฝุ่นว่านี่แหละครับโตการไงมัน เมืองพี่น้องเมืองพี่น้องคนสิอยู่ได้จังได้ มีแต่ฝุ่นครับ เต็มเลยครับนี่ บาดนี้ใจเมืองว่าผมมีอุปกรณ์อย่างเนี้ย ไฟฉายไฟฉายนะครับไฟฉาย ผ้าเช็ดซุปเปียกครับผ้าเช็ดซุปเปียกซุปน้ำครับ ไขควงนี่แค่นี้แหละครับ อุปกรณ์ทำมาหากิน วิธีการ ง่ายๆพันแป๊บนี่เรียบร้อย เงี้ยเราก็เซ็ตกันสิครับเห็นป่ะครับ เงี้ยเข้าไป เสร็จเสร็จเสร็จเห็นแล้วครับ แต่ว่าก็จะเซ็ตไปเรื่อยๆ นี่นะครับก็จะเริ่มดีขึ้นแน่จังหน่อย เริ่มดีขึ้นแน่จังหน่อยเดี๋ยวผมจะเซตอีกรอบนึงนะครับสำรวจอีกรอบหลังจากที่เขาเซตไปแล้วรอบนึงนะครับก็ยังมี จุดที่จะต้อง เซตอีกอยู่ครับก็ดีกว่าอยู่ซื่อๆครับช่วงโควิดประหยัดค่าใช้จ่ายครับ สำรวจครับบัดนี้โอเค ถือว่าเรียบร้อยใส่เวลาบ่โดนครับ ก็เปิดเพลงอยู่ประมาณ3เพลง4เพลงก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับ สได้แล้วได้แอร์ไหมแล้วครับบัดนี้ เช็คความเรียบร้อย โอเค ได้ที่นี่ก็เลือกกล้องตรงนี้ เรียบร้อยครับพร้อมใช้งาน ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับ โอ้เหงื่อมีแต่เหงื่อ ดีก็ดีกว่าอยู่ซื่อๆอยู่ได้ละครับเพราะว่าประหยัดเงินน้ำช่วงเขาพักโควิดนี่ก็บ่ได้ไปใส่ ก็ใส่วิธีการล้างแอร์สิละครับ แล้วก็ปลอดภัยต่อเจ้าของน้ำ พอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ